สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติจะมาเกาะติดสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2563 กันนะครับ วันนี้พบผู้ป่วยจำนวน 155 รายนะครับเป็นรายใหม่นะครับแยกเป็นติดเชื้อในประเทศ 134 ราย ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว ที่ค้นหาเชิงรุกนะครับ 11 ราย ติดเชื้อในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ 10 รายนะครับจนถึงวันนี้แล้วนะครับผู้ป่วยยืนยันสะสม 6,440 ราย หายป่วยแล้วนะครับ 4,184 ราย ยังคงรักษาอยู่ 2,195 รายและเสียชีวิตนะครับจำนวน 61 รายซึ่งเพิ่มขึ้น จากเมื่อวานนี้ 1 รายนะครับจากแผนที่การระบาดวันนี้นะครับพบระบาดไปแล้วทั้งสิ้น 45 จังหวัดนะครับ เน้นย้ำทุกพื้นที่เดินทางเข้าพื้นที่ที่มีการติดเชื้อให้กักตัว 14 วันนะครับหากมีอาการผิดปกติรีบพบแพทย์ หาก 7 วัน สถานการณ์ไม่ดีขึ้นสบคจะเพิ่มมาตรการเข้มข้นต่อไปนะครับ จำนวนผู้ติดเชื้อควบคุมได้อยู่ในความสามารถการดูแลจากสาธารณสุข ภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมมือกัน เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องอสมครับอยู่ห่างไว้ใส่แมสกันมันล้างมือ ตรวจให้ไว ใช้ไทยชนะนะครับสำหรับในช่วงนี้พี่น้องอสมก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ ค้นหาคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากในพื้นที่เสี่ยง จากนั้น ก็ให้ไปรายงานตัวที่ศูนย์คัดกรองโควิด-19 ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับ และแจ้งลงลายรพสตนะครับจากนั้นแนะนำให้กักตัว 14 วันนะครับสำหรับพื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ และอสมวัดไข้ทุกวันนะครับรายงานจนครบ 14 วันนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับและพี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับสู้ๆนะครับเอาให้อยู่นะครับ ถ้าเอาไม่อยู่นะครับช่วงปีใหม่นะครับ เห็นว่าอาจจะพบผู้ติดเชื้อ ถึงหลักหมื่นคนก็เป็นได้นะครับ หลังจากที่ สมุทรสาครระยอง พบผู้ติดเชื้อจำนวนมากแล้วนะครับวันนี้ครับชลบุรีมาแรงจริงๆเลยนะครับ พบผู้ป่วย ที่ต้องเฝ้าระวังเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับเข้มข้นกันนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทุกท่านปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยกันนะครับพี่น้องครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปและถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ